ไม่มาเลยเข้ามาเลย ร้อน โอเค มา เอาเป็นหน่วยเซนนะพวก
สวัสดีครับ เจ้าตัวนี้ SG เก้าศูนย์แปด นะครับ อันนี้น่าจะบินชนมาแล้วคราวนี้เคสของเจ้าตัวกิมบอลนะครับ น่าจะ เจอมอเตอร์ร้อนๆเข้าไปนะครับ มอเตอร์ลูกนี้ก็น่าจะไปแล้วด้วยมั้งนะ แกนคดนะครับ แกนคด เบ้าละลายนะครับ ไม่สามารถหมุนได้ เดี๋ยวผมหาอะไรก่อนนะ จะพึ่ง
รักคนมีเสน่ห์ ปิดแล้วฉีกเลย
อืม
อืม
จริงๆกูอยากจะบอกว่าถ้ามึงจะแปะนะ มึงเอาแปะไว้ตรงเนี้ย ให้เขารู้ว่านี่คือโซนของมัน พอละ
แปะแปะใส่กระดาษกาวลูก
ไหนตรง
หา เนี่ย
ฟิวเจอร์บอร์ดหรืออะไรก็ได้
ตรงเนี้ย อ๋ออ๋อ ให้เขารู้ ไม่ใช่แปะมันอย่างนี้คือกูเดาว่ามึงจะเอาเข้าไปใส่ไว้ตรงนั้นใช่ไหม
อืม
ไม่ต้อง
หนูเคยเห็นห้องสมุดไหม หนูเคยเห็นเขาจัดบอร์ดไหมใช้หัวมากกว่าหาง ถ้ามีหางก็ใช้หางมากกว่าหัว
อือฮึ
ง่ายๆชิวๆหนูเห็นอยู่แล้วว่าโรงเรียนเวลาเขาจัดบอร์ดจัดยังไงจัดให้คนเดินไปดูของแล้วดูได้ว่าอะไรอยู่โซนไหนแต่หนูไม่ดึงมันมาใช้หนูก็ยังใช้ ความเป็นส่วนตัวของหนูคือ แปะติดกับต้นเสากูขี้เกียจหรือมึงจะเอาเหมือนกับ กู้เงินด่วนติดตามเสาไฟอย่างเงี้ย ใบเล็กๆเอางั้นก็ได้ หาต้นขั้วไม่เจอ อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ เอ จี เก้าศูนย์แปด นะครับตัวนี้ก็เจอแล้วเจอเคสเข้าไปแล้วนะครับก็คือน่าจะบินแล้วก็ชนนะครับ ปรากฏว่าตัวชุดกล้องไปแล้วผมเห็นแล้วล่ะนะ กิมบอลสองชุดล่างใช้ได้นะครับสองชุดล่างใช้ได้แต่ชุดบนนะครับชุดบนเสีย มอเตอร์ น็อกไปแล้วนะครับ ฐานกล้องละลายนะครับ อันนี้ขออนุญาตไล่ล่าหาอะไรแล้วคุยกับเจ้าของเขาก่อนเนาะว่ามัน จะประมาณไหนนะครับโอเคเดี๋ยวมาคุยกันครับผมสวัสดีครับ อ่ะสวัสดีครับ อันนี้ก็มีปัญหาละเนื่องจากว่า เอ จี เก้าศูนย์แปด นะครับ เก้าศูนย์แปด ตัวนี้ก็เป็นอ่าเขาเรียกเพจล่างอีกแบบหนึ่งนะเพจล่างนะครับอีกแบบหนึ่งซึ่งไอ้เจ้าตัวเพจล่างที่ผมรื้อทำอะไรนะครับพวกนี้ก็คือโดรนใหม่นะที่ผมรื้อทำอะไรเพจล่างจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับจะเห็นชุดหัวกิมบอลจะคนละแบบ นะครับชุดหัวกิมบอลแล้วก็ชุดบอร์ดที่เอาไว้แบบล็อกจะคนละแบบกันนะครับตัวเวอร์ชั่นใหม่นะครับเราจะเห็นว่าลูกยางค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะความแข็งแรงก็จะดีกว่านะครับส่วนตัวเวอร์ชั่นเก่านะครับที่เป็นเก้าศูนย์แปดนะครับ เราจะเห็นว่า ชุด ล็อก gimbal มันจะมีแค่โอ้โทษโทษโทษ ชุดล็อกหาง gimbal นะครับมันก็จะมีแค่สองลูกข้างนะครับจะมองเห็นจะไม่มีจะไม่มี ลูกหน้าแล้วก็ลูกหลังนะครับจะมีแค่สองลูกนี้พอเวลาเจอกระแทกแรงๆเข้านะครับปัญหาก็คือ อ่าตัวชุดบอร์ดมันจะเอียงนะครับ พอบอร์ดมันเอียงปุ๊บมันก็เกิดว่า มอเตอร์เนี่ยมันมีโอกาสที่จะช็อตนะครับเนื่องจากว่าร้อนแล้วก็น็อกไปเลยนะครับ อย่างเจ้าตัวนี้ก็มอเตอร์มันร้อนนะครับร้อนจนทำให้ตัวเคสของลูกปืนนะครับเสียเสียทรงนะครับทั้งตัวล่างตัวบนเสียไปเลยผมตอนนี้ผมก็พยายามดัดแล้วให้มันคืนรูปนะครับเพราะว่าตอนแรกว่าจะเปลี่ยน ตอนแรกนะครับ กะว่าจะเปลี่ยนชุด ชุดนี้ให้ทั้งชุดนะครับแต่พอจะเปลี่ยนชุดนี้ให้ทั้งชุดปัญหาก็คือว่าไอ้ตัวเวอร์ชั่นแรกมันไม่มีสี่เสานี้นะครับก็คือเสาเสาสี่ต้นนี้นะครับ พอไม่มีเสาสี่ต้นนี้มันไม่สามารถยึดยึดชุดนี้ได้นะครับ ก็เลยเปลี่ยนไม่ได้และอีกอย่างหนึ่งแผ่นปริ้นนะครับมันจะวิ่งคนละลายกันนะครับพอวิ่งคนละลายกันในในจังจังหวะหรือตำแหน่งที่เราเอาของนะครับเอา แผ่นบอร์ดเอาวางลงไปมันจะทำให้ไปเสียบกับตัวขาขานี้ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็คืออีกจุดหนึ่งนะครับ สรุปนะครับสรุปก็คือลำนี้ก็คงเป็นการดัดขาเก่าช่วยนะครับพยายามเคลียร์ให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็ลูกปืนนะครับลูกปืนก็เห็นว่าติดไปแล้วนะครับลูกปืนติดนะครับ ลูกปืนลูกเก่านะติด อันนี้ก็เปลี่ยนลูกใหม่ให้นะครับแล้วก็มอเตอร์มอเตอร์ก็เสียไปแล้วนะครับมอเตอร์นี่คือเสียแกนคดด้วยแล้วก็ไหม้ไปด้วย ไม่ทำงานแล้วจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะถ้าสมมุติว่าจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนทั้งชุดนะครับมันราคามันก็เอาเรื่องของกันเพราะว่ามันต้องเปลี่ยน เคสล่างด้วยนะครับเปลี่ยนเคสล่างเพื่อที่จะรองรับกับเจ้าตัวนี้เอาง่ายๆก็คือเหมือนกับยกยกเซตนี้ทั้งเซตนะครับตัวนี้ก็คือของใหม่นะยกเซตนี้ทั้งเซตนะครับเพื่อมาใส่กับเจ้าตัวเคสล่างมันก็ลื้อเยอะเนาะ เดี๋ยวผมคุยเจ้าตัวเขาก่อนว่าเจ้าตัวเขาจะเอายังไงนะครับโอเคครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่ะ สามสิบเขาบอกอย่าเกินนี้ถ้าเกินนี้โดนตบ
อ๋อขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดี
ของไปเก็บไป แล้วก็รีบๆเคลียร์โต๊ะสักเต็มไปหมดแล้ว
ขอโทษที่เขาไว้เป็นมะเร็งจริงกอง เอาน้ำมาให้แล้วนะ
อือฮึ เคลียร์ของตรงนั้น
อือฮึ
แล้วเดี๋ยวจะได้ให้ไปลองโดรนลำหนึ่งเสร็จแล้วเมื่อคืนเนี่ยลองดู
กูกูไม่ได้ กฎหมายเมืองนี้มันมีไว้แทน จะเกียรติยศหรือศักดิ์ศรีเมืองนี้ไม่ได้มีไว้
อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ เจ้าตัว SG เก้าศูนย์แปด คุณนะครับ ตัวนี้ก็จบละ จบเหลือแค่ไปลองทดสอบการบินนะครับ ลองทดสอบการบิน ก็อย่างลำนี้ผมก็แจ้งไปก่อนหน้านะครับว่า เคสของเจ้าตัว เคสมันจะมีสองเวอร์ชันนะครับ ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันแรกนะครับ เวอร์ชันแรกมันก็จะมีจุดยึดของเจ้าตัว gimbal อยู่แค่สองจุดนะครับ ที่มันเป็น เดี๋ยว อะไรติดคอแป๊บ จุดยึดนะครับของ gimbal นะครับ ถ้าเป็นตัวเวอร์ชันแรกมันจะมีอยู่แค่ สองจุดก็คือแค่นี้นะครับ แล้วก็เป็น gimbal สามแกน ซึ่งโอกาสที่มันพลาดค่อนข้างสูงตรงที่ว่ามันไม่มีชุดหลังให้นะครับ เพราะถ้าเป็นจุดจุดยึดของชุดชุดชุดใหม่หรือว่าเวอร์ชันสองที่มันออกมานะ เพราะว่าตัวตัวที่น้องเขาส่งมาน่าจะเป็นเวอร์ชันแรกตั้งแต่ตอนแรกๆที่มันมานะ อ่า พอเป็นเวอร์ชันสองนะครับ มันก็จะมีจุดยึดของเจ้าตัว gimbal เนี่ยทั้งหมดสี่จุดนะครับ มันจะไม่เหมือนกับตัวนี้นะครับ อย่างลำนี้ของน้องผมก็เปลี่ยนเคสล่างไปนะครับ เปลี่ยนเคสล่างไปให้ เปลี่ยนเคสล่างแล้วก็เปลี่ยนชุด ชุดเคสของ gimbal ไปให้นะครับ เพื่อให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับ อันนี้ก็จบแล้วนะครับ ของน้องนะ ก็จบละ ก็ที่เหลือก็เหลือแต่ระบบอย่างอื่นนะครับ ฝาครอบไฟท้ายนะครับ ฝาครอบขาหลังก็ใส่ให้แล้วนะครับ อันนี้ก็จบละ โอเค เดี๋ยวไงขออนุญาตแจ้งเจ้าของเขาก่อน อย่างเงี้ย ออนขึ้นมา จี พี เอส ขึ้น สิบเอ็ด ดวงนะครับ จะเห็นขึ้นว่าโหมดสองแล้ว กล้องปรับก้มเงยนะครับ ดูที่ตรง จอ ของผม นะครับ ลง โอเค เคลียร์แล้วครับ โอเค ขออนุญาตส่งคลิปให้เขานะ โอเค เดี๋ยวไปลองบินดูแล้วก็เดี๋ยวส่งกลับ โอเคครับ ขอบคุณครับ อ่ะ อันนี้ของเรานะ น้องเขาลองบินให้ดูนะครับ ปรับกล้องก้มเงยได้ละ โน่นเลยไอ้คนบินพี่ให้ดู มองเห็นโดนตัวเองไหม ได้นะ โอเค โอเค ได้แล้วก็พอลูก
มันได้ยินไหม
ได้เยอะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ จบละ ส่งกลับได้วันนี้นะครับ โอเค เราจะสังเกตแบตเตอรี่นะ แบตเตอรี่นะครับ สัญญาณที่มันเตือนนะครับ ตอนแรกที่พี่ส่งให้ก็คือ อ่า ถ่านรีโมทมันอ่อนนะ ถ่านรีโมทมันอ่อน อันนี้ก็จบแล้วครับ อ่ะ บอกน้องพอแล้ว
ไม่พอละ
อืม อืม โอเคครับ สวัสดีครับ